วีระด้วยครับปรบมือให้ให้พิธีกรให้คุณวีระนะครับ เพราะต้องเร่งเนื่องจากว่าเดี๋ยวผมจะต้องไปเป็นผู้ดำเนินรายการร่วมกับคุณประเสริฐนะครับแล้วก็คุณโชคชัยจันทร์สุวรรณเดี๋ยวจะมีการรายการเสวนาต้องมีการจัดเวทีด้วยนะครับขอบคุณคุณวีระมากนะครับขอบคุณครับ เจ้าที่โรงแรมครับจัดสถานที่เลยครับเนี่ยทุกอย่างเร่งกันหมดเลยครับ โอเคระหว่างระหว่างระหว่างรอการจัดสถานที่นะครับก็อยากจะเรียนงี้ครับว่า นโยบายอย่างหนึ่งของ ของ รัฐบาลชุดปัจจุบันนะครับซึ่งซึ่งผมคิดว่าผมเข้าไปเกี่ยวข้องอยู่ในแง่ของด้านด้านโครงสร้างพื้นฐานและโลจิสติกส์นะครับ รัฐบาลชุดปัจจุบันนั้นต้องการ เสริม และก็พัฒนาด้านระบบโลจิสติกส์นะครับ อย่างเช่น ขณะนี้นี่นะครับ ได้เตรียมการในการสร้าง รถไฟความเร็วสูง จากเชียงใหม่มากรุงเทพระยะทางประมาณหกร้อยกว่ากิโลเมตรแล้วก็ ค่อนข้างที่จะ ชัดเจนว่า จะมีการเชื่อมรถไฟจากคุนหมิง มาที่หลวงพระบางมาที่เวียงจันทร์แล้วก็มาเข้าหนองคาย จากนั้นก็จะจากหนองคายก็จะมาที่ขอนแก่นโคราชแล้วก็ไปที่สระบุรีจากสระบุรีก็อยุธยาและเข้ากรุงเทพเลขส่วนหนึ่งก็คือ มุ่งตรงมาที่แหลมฉบังกับมาบตาพุด ถ้าเกิดตรงนี้มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงนะครับ โครงสร้างการขนส่งของประเทศไทยก็จะเปลี่ยนไปเยอะเลย นะครับประจวบกับกำลังจะมีท่าเรือปากบารานะครับและประจวบกับกรมเจ้าท่ามีนโยบายในการปรับปรุงท่าเรือชายฝั่งซึ่งฝั่งอันดามัน และก็ฝั่งอ่าวไทยนะครับดังนั้น รูปแบบของ การขนส่งในประเทศไทยก็จะเปลี่ยนไป โดยเฉพาะยิ่งในภาคใต้นี่นะครับ ซึ่งขณะนี้ภาคใต้เป็นหนึ่งในสิบสี่จังหวัดพูดง่ายคือสิบสี่จังหวัดภาคใต้เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของ ไอ เอ็ม ที จี ที คือสามเหลี่ยมเศรษฐกิจนะฮะแล้วขณะเดียวกันเนี่ยขณะนี้สงขลาเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษ นะครับแล้วฝั่งตรงข้ามสงขลาคือด่านสะเดามาฝั่งตรงข้ามกับด่านสะเดานั้นมาเลเซียกำลังปรับปรุงให้ของเขาเนี่ยเป็นเขต โลจิสติกพาร์คซึ่งมีเขตอะไรหลายอย่างเป็นเขตบันเทิงแหล่งบันเทิงอยู่ในตรงข้ามกับฝั่งสะเดาด้วยนะ ดังนั้น การเชื่อมโยงระหว่าง เขตเศรษฐกิจพิเศษสงขลา นะกับสุราษฎร์นะจะเชื่อมกันยังไงโดยทางน้ำทางบก เป็นเรื่องที่เป็นยุทธศาสตร์จังหวัดจะต้องไปคิดต่อ วันนี้ผมมีหน้าที่เป็นส่วนเติมเต็มมากระตุ้นให้ท่านคิดว่าเออให้โครงสร้างทางด้านโลจิสติกส์โครงสร้างพื้นฐานต่างมันเปลี่ยนไปเลยนะทำไมรัฐบาลจึงได้จัดตั้งสงขลาเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษ และการค้าชายแดนระหว่างไทยกับมาเลเซียนะครับเป็นอันดับหนึ่งในบรรดาที่ ประเทศไทยที่ติดต่อประเทศเพื่อนบ้านสี่ประเทศนะครับมาเลเซียเป็นอันดับหนึ่งครับมูลค่าการ ค้าข้ามชายแดนระหว่างไทยกับมาเลเซียปีหนึ่งคาดว่าเป็นแสนล้าน นะเป็นแสนล้านแล้วนะเมื่อก่อนนี้เป็นแค่ห้าหมื่นล้านนี้เป็นแสนล้านแล้วนะครับแล้วการค้าชายแดนระหว่างไทยกับประเทศเพื่อนบ้านณวันนี้เมื่อปีแล้วนะครับ ไทยกับประเทศเพื่อนบ้านสี่ประเทศนะครับมากกว่าล้านล้านบาทแล้ว นะครับมากกว่าล้านล้านบาทเพราะนั้นการค้าชายแดนก็จะเข้ามามีบทบาท ทำให้ขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทย นะครับดังนั้นสุราษฎร์เนี่ยเป็นจังหวัดหนึ่งที่รัฐบาลให้ความสนใจ ที่ผมพูดเนี่ยผมไม่ได้เป็นรัฐบาลนะฮะแต่เพิ่นผมก็ไปพูดเข้าไปเกี่ยวข้องกับสปชเพราะว่าผมทำหน้าที่นี้ที่สปชเรื่องเกี่ยวโลจิสติกส์ผมก็เลยคิดว่ามองจากทิศทางของประเทศแล้วนี่นะครับการปรับรูป